เด็ดผักละเอามาใส่ไข่ทอด ลวกผักละใส่ถ้วย และก็ตอกไข่ใส่สองแก่นครับ น้ำปลา ผงนัว ผงปรุงรส สิถ้าบ่ปอเน่อไข่ ตอกเพิ่มแหมสองแก่นดีกว่า คนหื้อเข้ากั๋น และก็ดังไฟตั้งหม้อขาง ถอกไข่ลงไป และก็ทอดหื้อฟูนะครับ เทคนิคใส่น้ำมันนักหน่อยเน่อ จากนั้นเนี่ยเอามายัดน้ำมันในกระสอนครับ รอมันกรอบจะอี้จ้า หน้าผักบุ้งหนอง เก็บยอดงามๆ มาผัดครับ ผัดไฟแฮงๆ ลุกหนักๆ จะอี้แหละครับผม และก็ปรุงรสหื้อรสชาติลำเนาะ จับพริกจับเกีย และก็พร้อมกิ๋นครับผม แม่ตำน้ำพริกกะปิกิ๋นกับหน้าผักบุ้ง พร้อมกับไข่ทอดใส่ผักละครับ กำกิ๋นแลงนี่เยียะง่ายๆ จ้วยกั๋นเยียะปากั๋นกิ๋นครับ กับของกิ๋นตี้หาได้ต๋ามบ้านเฮา บ่ต้องซื้อหาในราคาตี้แปงๆ นะครับ ถือว่าเป๋นกับกิ๋นตี้ลำๆ เพราะได้กิ๋นพร้อมกั๋นพร้อมหน้าพร้อมต๋า แม่และก็ปี้สาวครับ แล้วแลงนี้เอาหยังมากิ๋นก็เอิ้นใต้คลิปมาเน่อ